ไรเดอร์ครับขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับงานจะไปทำงานปรากฏว่าถูกรถเก๋งชนท้ายแล้วเก๋งก็ชนแล้วหนีที่สำคัญเนี่ยพอไปแจ้งความกับตำรวจเธอบอกว่าน้อยใจอ่ะ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยให้ผู้เสียหายไปหาหลักฐานเองทั้งหมดครับ นี่คือภาพในวันที่เกิดเหตุนะครับก็วันที่สิบเอ็ดมีนาคมตรงบริเวณทางด่วนงามวงวานมุ่งหน้าแครายซึ่งฝากบอกคุณผู้ชมนะว่า วันที่สิบเอ็ดมีนา ดูจาก คลิปนี้แล้วเนี่ยเป็นช่วงกลางวันแต่ว่า ขออภัยจริงๆไม่รู้ช่วงเวลา
ค่ะ
คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเผื่อว่าใครคุ้นๆว่าเออลงทางด่วนงามวงวานแล้วมีอุบัติเหตุเนี่ยมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อสีส้มเป็นไรเดอร์เนี่ยถูกชนขอภาพจากกล้องหน้ารถหน่อยนะครับตอนนี้ไรเดอร์คนนี้เนี่ยเดือดร้อนมากๆยังหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลยเธอชื่อว่านางสมบูรณ์เธอบอกงี้ครับว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ย กำลังจะยูเทิร์นรถตรงจุดเนี้ยมันมีรถที่ลงมาจากทางด่วนตรงงามวงวานเธอบอกดูรถหมดแล้วก็ตีโค้งออกไปปรากฏว่าได้ยินเสียงเบรกตามไล่หลังมาแล้วเธอก็ถูกรถชนแล้วเธอก็ล้มลงไปเลยเนี่ยบาดเจ็บที่น่องที่หน้าเนี่ยนะครับ
มันเบรกไม่ได้นะ
หลายจุดเลยเบ้าตาที่เท้าแขนขวาก็หักเนี่ยครับเธอบอกเนี่ยบาดเจ็บขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เธอเห็นคือเห็นเป็นรถเก๋งแต่ไม่เห็นป้ายทะเบียนจริงๆแล้วพอไปแจ้งความกับตำรวจก็รู้สึกน้อยใจ
อยากให้เขาช่วยหนูหน่อย
เพราะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจคือตำรวจบอกว่าคุณก็ต้องไปหาหลักฐานมาเองแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะติดต่อคู่กรณีได้ไม่รู้เป็นใคร
อยากให้เขาช่วยหนูหน่อย
ไม่สามารถติดต่อขอวงจรปิดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าจากพื้นที่ที่จับภาพเอาไว้ได้
หนูว่า
เพื่อจะเอามาใช้เป็นหลักฐาน
ว่าคิดไม่ไม่รอดแล้วเหมือนกันแหละ
ก็เลยฝากบอกว่าใครผ่านเส้นทางนั้นขอดูกล้องหน้ารถขอเป็นหลักฐานหน่อยนะครับ
ได้ยินเสียงอีดอีดหนูก็ตกใจเหมือนกันแหละ
ตอนนี้ลำบากจริงๆ
พอตั้งหลักว่ากูจะไปทางไหนดีกูจะไปข้างทาง
บาดเจ็บขาดรายได้ ไหนต้องส่งลูกไปเรียนหนังสือ
ล่องหลุมหรือกูจะข้ามฝั่ง
ไหนจะมีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีกครับ
อยากให้เขาช่วยหนูหน่อย
อืม เป็นไงบ้างตอนนี้
หนูว่าหนูก็คิดไม่ไม่รอดแล้วเหมือนกันแหละ
อืม
ได้ยินเสียงอีดอีดหนูก็ตกใจเหมือนกันแหละพอตั้งหลักว่ากูจะไปทางไหนดีกูจะไปข้างทางล่องหลุมหรือกูจะข้ามฝั่ง หรือกูจะขับรถให้อย่างนี้รถก็ข้างหลังก็คงไม่ทับกูมั้งอะไรเงี้ย
มาที่สภเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างที่ตำรวจเขาให้เราไปจัดการ
ก็เห็นแฟนเล่าให้ฟังแล้วบอกว่า ก็บอกว่าคนไม่มีสีอ่ะ คือ ช่วยอะไรกันไม่ได้เหรอ แล้วให้จบอ่ะ
เนี่ยครับคือเธอก็มาพร้อมกับสามีนะตรงนี้ก็คือที่สภ.เมืองนนท์เพราะอะไรเพราะว่าสามีบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยให้เพื่อนไรเดอร์เนี่ยเป็นคนที่มาช่วยแจ้งความเพราะต้องพาเมียไปโรงพยาบาล
อยากให้เขาช่วยหนูหน่อย
ค่ะ
ปรากฏสิ่งที่ได้จากตำรวจในวันนั้น
เป็นประชาชนกลุ่มเล็กๆเช้ากิน
ตำรวจบอกกับเพื่อนมาว่า ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดไม่ต้องมาตามเรื่องนะเสีย
แต่พวกคุณคิดว่าพวกคุณจะ
อืม
เวลา
มีปัญญาตามได้ไหม
เนี่ยพูดแบบนี้ครับ
ถ้าตำรวจไม่ช่วย
ทำให้สามีโมโหมากก็เลยมาตามหาตำรวจว่าใครพูดคำนี้
หรือ หน่วยงานทางอื่นไม่ช่วยผม ซึ่งเมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปตามที่
ที่สภ.เมืองนนท์ ปรากฏตำรวจก็ปฏิเสธบอกไม่ได้พูดแบบนี้
การทางพิเศษ แห่งประเทศไทย
แล้วเดี๋ยวจะนัดคู่กรณีมาเคลียร์ให้ครับ
ผมก็แค่ไปบอกว่า ผมต้องการกล้องตรงนี้
ผมเป็นประชาชนธรรมดาเป็นประชาชนที่กลุ่มเล็กๆหาเช้ากินค่ำ แต่พวกคุณคิดว่าพวกผมจะมีปัญญาตามได้ไหมถ้าตำรวจไม่ช่วยหรือ หน่วยงานทางอื่นไม่ช่วยผมซึ่งเมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปตามที่การทางพิเศษ แห่งประเทศไทยผมก็แค่ไปบอกว่าผมต้องการกล้องตรงนี้แฟนผมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็บอกว่าฟังเขาบอกว่าต้องให้เอายื่นเรื่องมายื่นยื่นเรื่องมายื่นแล้วต้องให้ผู้ว่าเซ็นอย่างนู้นอย่างนี้หรือให้หน่วยตำรวจอ่ะผมบอกตำรวจแล้วตำรวจเขาไม่ได้ตามให้ผมจะบอกว่า อยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงาน เห็นแก่ประชาชนตาดำๆตัวเล็กๆนะครับซึ่งเขาหาเช้ากินค่ำ ไม่ได้ว่ามีอะไรมากมาย ก็อยากให้ช่วยเขาขอความเป็นธรรมก็เล็กๆน้อยๆก็ยังดี
อ่ะเพราะฉะนั้นเรารอฟังทางตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับพยายามติดต่อไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีคำชี้แจงเห็นว่าบ่ายวันนี้ก็อาจจะมีการนัดคุยกันของทั้งสองฝ่ายเท่าที่ได้รับข้อมูลมานะครับ
ค่ะอยากให้คุยให้ตกลงกันให้ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ